สวัสดีครับ ตัวไฟล์อัปเกรดเสร็จแล้วนะครับ ก็มันจะมีทั้งหมด 3 อันที่เพิ่มขึ้นมาเนาะ อันแรกคือการล็อกอินนะครับ แล้วก็อันที่ 2 คือ POS แล้วก็ตัวค้างชำระ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ล็อกอินก่อนแล้วกันนะครับ ก็สำหรับหน้าล็อกอินเนาะ ตรงนี้สามารถที่จะใส่ password ได้นะครับเปลี่ยน password ได้เนาะ ตรงนี้พี่จะใส่ให้ไว้ทั้งหมด 2 อันนะครับ แต่กรณีที่ตัว user มันจะมีทั้งหมด 4 อันนะครับ อันแรกก็จะเป็นแอดมินเนาะ แอดมินเนี่ยคือของพี่เองนะครับ ไม่มีใครสามารถเข้าอันนี้ได้นะครับ พี่เข้าได้คนเดียว เป็นสำหรับการทำงานหลังบ้านนะครับ แล้วก็อันนึงก็คือเซลล์หนึ่ง เซลล์หนึ่งนี่จะเป็นลักษณะของคนที่เป็นเจ้าของร้านนะครับ หรือผู้จัดการร้านเนาะ สามารถเข้าได้ทุกฟังก์ชันของไฟล์นี้เลยนะครับ แล้วก็เซลล์2นะครับ เซลล์2นี่จะเข้าได้เฉพาะหน้าขายอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เซลล์3ตัวนี้นะครับจะยังไม่มี password ให้เนาะ เพราะว่าตัวนี้พี่ทำไป buffer นะครับ ในกรณีที่เซลล์2ตัวรหัสหรือตัวอะไรมันมีปัญหานะครับ ก็พี่จะเข้ามาให้ใช้เซลล์3นะครับแล้วพี่จะบอกรหัสให้ทีหลังเนาะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูที่เซลล์2กันก่อนแล้วกันนะครับ เซลล์2ก็ใส่รหัสของเซลล์2เข้าไปนะครับ พอใส่รหัสเซลล์2นะครับ จะไม่สามารถกด user ได้เห็นไหมครับ เขาไม่สามารถวิ่งไปที่หน้าแก้ไขรหัส user ได้นะเปลี่ยนข้อมูลสินค้าไม่ได้นะครับ แล้วก็เปิดสินค้าใหม่ไม่ได้นะครับ ซื้อของไม่ได้นะครับ เขาจะเข้าได้เฉพาะฟังก์ชันที่เกี่ยวกับการขายเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นหน้า Database เนี่ยเข้าได้เนาะ หน้า Sales History นี่เข้าได้นะครับ พี่ไม่สามารถล็อกได้นะ เพราะว่ามันเป็น conflict กันนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ในส่วนของการขายก่อนเลยแล้วกันเนาะ สมมุติว่าเป็นการขายปกตินะครับ มีการซื้อสินค้าตัวนี้มา 15 ชิ้นนะครับ แล้วก็พิมพ์ 15 เข้าไป แล้วก็เท่ากับเนาะ แล้วก็สแกนสินค้านะครับ ประมาณนี้เนาะ พอเราทำการขายเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ในกรณีที่มีการรับชำระเงินเป็นปกตินะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่รับชำระเข้ามานะครับ แล้วก็กดบันทึกขายเลยก็ได้นะครับ ถ้าหากลูกค้าไม่ต้องการบิลเนาะ ก็สามารถกดบันทึกขายได้เลยนะครับ อันนี้จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในส่วนนี้ครับ มันจะคำนวณการคำนวณความเร็วหรือความช้าขึ้นอยู่กับแรมของเครื่องเลยนะครับ ก็แนะนำให้เป็นแรม 8 ขึ้นไปนะครับ ถ้าแรม 4 อาจจะช้านิดนึงนะครับ ใช้เวลาประมาณ 5-6 วินาทีเนาะ แต่ถ้าแรม 4 จะเร็วกว่านั้นนะครับอพอมีการบันทึกขายไปแล้วสมมุตินะครับอีกอันนึงนะกรณีที่มีการซื้อสินค้าตัวนี้ไป 10 ชิ้นนะครับ แล้วก็สแกนสินค้านะครับ กรณีนี้นะครับ สมมุติว่าลูกค้าเนี่ยเป็นการซื้อเงินเชื่อเนาะ ไม่ได้มีการชำระเงินนะครับ จ่าย0บาท จะสังเกตว่าตรงนี้นะครับมันจะเป็นสีแดงนะครับ จะเป็นสีแดงคือยังชำระเงินไม่ครบจำนวนเนาะ เพราะว่าราคาสินค้านี่คือ 50 บาทนะครับ แต่ว่าชำระเงินเป็น0บาทเนาะ ก็สามารถที่จะใส่ตรงนี้เป็น0บาทนะครับ แล้วก็มากดตกปรินเตอร์นะครับ เนื่องจากว่าเขายังชำระไม่ครบ ดังนั้นแสดงว่าเขามียอดค้างชำระนะครับ ยอดค้างชำระเราต้องการรู้ว่าใครเป็นคนค้างชำระนะครับ ก็ให้มาที่หน้าปรินเตอร์นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อของลูกค้าที่ค้างชำระไปได้นะครับ สมมุติว่าชื่อออนอนงนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อออนอนงเข้าไปเนาะ แล้วก็ที่อยู่นะครับ เลขที่ผู้เสียภาษีหรือว่าเลขที่ PO เนี่ยถ้ามีเราก็ใส่เข้าไปได้เนาะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็น VAT หรือไม่ VAT นะครับ สมมติพี่จะทำเป็นบิลไม่ VAT ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็กดตัวปรินเตอร์ หลังจากที่เรานะครับทำการปริ้นตัวใบเสร็จนะครับ มันก็จะวิ่งมาที่หน้านี้นะครับ มันจะมีที่สำคัญอยู่ 2 อันเนาะก็คือชื่อของลูกค้า นะครับ แล้วก็เลขที่ใบกำกับภาษีนะครับ อันนี้คือที่สำคัญเนาะ เพราะเวลาที่ลูกค้าเขาจะมาชำระเงินนะครับ ก็ต้องถือใบนี้มาให้เราด้วย มันจะมีทั้งหมด3 copy นะครับ สีเขียว สีแดง สีน้ำเงินเนาะ สีน้ำเงินนี่คือของเรานะครับ เก็บไว้ที่ร้านด้วยเนาะ เผื่อในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยเขาทำใบเสร็จหายนะครับ แล้วต้องการจะชำระเนาะ เราสามารถมารื้อจากใบนี้ดูได้นะครับ ว่าออนอนงเนี่ยบิลใบกำกับภาษีเขาเลขที่อะไรเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการปริ้นนะครับให้กับลูกค้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ค่อยมากดบันทึกขาย นะครับ พอเรามีการกดบันทึกขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เซลล์2เนาะ เซลล์2คือเจ้าหน้าที่นะครับ ใช้คำว่าเจ้าหน้าที่แล้วกันนะครับ ที่เป็นหน้าที่ในการขายสินค้านะครับ แล้วก็มาดูที่หน้าเนี่ยครับ ที่เป็นรูปมือแล้วก็มีเงินใส่มือเนี่ยคือการรับชำระเงินเนาะในกรณีที่ ลูกค้าเอาเงินมาชำระนะครับ เซลล์2เนี่ยจะไม่สามารถรับชำระเงินได้เนาะ สมมุติแล้วกันนะครับ สมมุติเขาทำการรับชำระเงิน 221414172 ฟึบ นะครับอ้าวผิดเหรอ ถ้าเราพิมพ์ชื่อพิมพ์เลขที่บิลผิดเนาะมันจะขึ้นว่าไม่มีข้อมูลนะครับ ก็ให้พิมพ์ใหม่เนาะให้กดตรงนี้นะใส่เลขที่บิลฟึบ แล้วก็พิมพ์ใหม่ 22114144172เนี่ยถ้าเราพิมพ์ถูกนะครับ มันก็จะมียอดค้างชำระขึ้นมาให้นะครับ สมมุติว่าเขาชำระแค่บางส่วนก่อนนะเขาชำระ 20 บาท นะครับ แล้วก็รับชำระมา 20 บาทเนาะแล้วกดบันทึกเนี่ยครับมันจะไม่สามารถบันทึกได้เนาะเพราะว่าเซลล์คนนี้นะครับไม่มี authorize ในการรับชำระเงินเนาะให้เรากดตรงนี้นะครับ กด N นะครับ กด N นะครับ เสร็จแล้วเนาะแล้วก็ให้ออกมาที่หน้าซื้อนะครับหน้าขายนะครับ แล้วก็ให้มาตรงนี้ครับที่เป็นรูปลูกศรเนาะคนชี้ขึ้นชี้ลงนะครับ กดปุ๊บนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเซลล์1นะครับเซลล์1เท่านั้นที่สามารถรับชำระเงินได้เนาะแล้วก็ใส่ password เข้าไปนะครับ ของเขานะครับก็จะเป็น รหัสนี้ นะครับอ่ะแล้วเราก็กลับไปที่หน้ารับชำระเงินใหม่นะครับ แล้วกดบันทึก นะครับถ้าเป็นเซลล์1จะสามารถทำการรับชำระเงินได้เนาะซึ่งตรงนี้นะครับ พอเรามีการรับชำระเงินแล้วมันจะบอกว่าเดิมเลยเนี่ยยอดเงินบิลเนี่ยครับทั้งหมดมัน50 บาทเนาะชำระไปแล้ว 20 ก็คือที่เรากดรับชำระเมื่อสักครู่เนาะแล้วก็ตอนนี้เหลือยอดค้างชำระ 30 บาทประมาณนี้แล้วกันเนาะ สมมุตินะครับ เจ๊หวานนะครับเดินเข้ามาเหมือนกันเนาะแล้วก็มาชำระเงินที่ค้างอยู่นะตอนนี้ก็คือ ใส่เลขที่บิลครับ 2211691240นะครับแล้วก็ชำระเต็มจำนวน ถ้าชำระเต็มจำนวนนะครับแล้วก็ไม่มียอดค้างชำระแล้วเนี่ยตรงนี้จะขึ้นเป็นสีเขียวให้แสดงว่าเขาชำระเงินครบเต็มจำนวนเนาะแล้วกดบันทึก เนี่ยครับตัวระบบก็จะทำการบันทึกให้เสร็จแล้วเจ๊หวานนะครับจะถูกตัดออกจากหน้าลูกหนี้ทันทีนะครับเพราะว่าเขาชำระครบแล้วนะครับไม่ถือเป็นลูกหนี้เนาะ เราสามารถที่จะไปดูประวัติการชำระเงินได้นะครับโดยกดที่ตรง report ตรงนี้ นะครับมันจะวิ่งมาดูที่ตรงนี้ครับว่า เมื่อสักครู่ครับมีคนชื่อออนอนงเนาะเอาเงินมาชำระให้เราทั้งหมด 20 บาทเนาะทำให้ยอดค้างชำระคงเหลือเนี่ย30 บาท นะครับกับอีกคนหนึ่งคือหวานเนาะมาชำระอีก 10 บาทนะครับทำให้ยอดค้างชำระตอนนี้ก็คือ 0 บาทนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการใช้ตัวหน้าของการทำ รับชำระเงินนะครับทีนี้อย่างที่บอกเนาะหน้า user ID ตรงนี้นะครับสามารถเปลี่ยนรหัสได้เนาะโดยใช้ password นะครับ password จะต้องมีทั้งตัวอักษรและตัวเลขนะครับจำนวน 4 ถึง 10 ตัวนะครับก็ create ได้เลยเนาะต้องไม่มีอักษรพิเศษนะครับไอ้พวกดอกจันเครื่องหมายทับอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ A B C D E จนถึง Z แล้วก็ตัวหนังสือตัวเลขนะครับ0ถึง9นะครับรวมกันให้ไม่เกิน 10 ตัวนะครับ ประมาณนั้นเนาะก็สามารถแก้ได้เลยนะครับทีนี้ อันที่2นะครับก็คือในส่วนของ PROMOTION นะครับ PROMOTION ก็จะมีอยู่ที่หน้านี้หน้าเดียวเนาะ ดังนั้นนะครับคนที่จะเข้าหน้านี้ได้เนี่ยก็จะมีอยู่แค่คนเดียวนะครับก็คือคนที่เป็นS001 เท่านั้นนะครับเพราะ S002 เนี่ยมันมาที่หน้านี้ไม่ได้เดี๋ยวลองดูก็ได้นะครับเราใส่ตรงนี้เป็น S002 นะครับ พอเราใส่เป็นรหัส S002 ปุ๊บนะครับมันกดหน้า user ID ไม่ได้พอกดหน้า user ID ไม่ได้ก็ไม่สามารถไปทำ PROMOTION ได้เนาะไม่สามารถเปลี่ยนราคาได้เนาะไม่สามารถเพิ่มรายการสินค้าใหม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นการบล็อกเนาะป้องกันการโกงเนาะหรือจะซื้อสินค้าใหม่เข้าร้านนะครับตรงนี้จะมีการใส่เรื่องของราคาเข้าไปเนาะก็ไม่สามารถทำได้เหมือนกันนะครับคนที่เข้าได้จะมีแค่ S1 เท่านั้นนะครับเซลล์1เท่านั้น อ่ะเรามาที่ รหัส1นะครับแล้วก็ไปที่หน้า user ID เนาะแล้วก็กดตรงนี้นะครับเครื่องหมายของ PROMOTION นะครับพอกดเสร็จแล้วปุ๊บมันจะมาที่หน้า PROMOTION ตรงนี้นะครับให้เราสแกนสินค้าที่เราต้องการจะทำ PROMOTION เข้าไปนะครับสมมติเป็นตัวนี้ นะครับแล้วก็สแกนเข้าไปเลย พอเราสแกนเข้าไปเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่จำนวนครับ1ชิ้นสมมุติเราจะทำ PROMOTION 3ชิ้น100เราก็ใส่1 2 3ไปก่อนเนาะถ้าซื้อ1ชิ้นนะครับเราจะขาย35บาทเนี่ยถ้าซื้อ2ชิ้นเราจะขายเท่าไหร่ครับ70บาท ถ้าซื้อ3ชิ้นจริงๆต้องเป็น105บาทใช่ไหมแต่เราทำ PROMOTION 3ชิ้น100ไงชิ้นที่3ก็เลยเป็นราคา100บาทนะครับตรงนี้เราใส่ ชื่อ PROMOTION หน่อยแล้วกันเนาะ3ชิ้น100ประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับเวลาใส่ PROMOTION เหมือนเดิมเนาะพี่อยากจะแนะนำอย่างนี้ว่าอยากจะให้ใส่เผื่อหน่อยนะครับเผื่อลูกค้าซื้อชิ้นที่4ซื้อชิ้นที่5ซื้อชิ้นที่6ไปเนาะเราก็ใส่เผื่อไปครับเป็น4ชิ้นที่5ชิ้นที่6นะครับสัก2ชุดเนาะหรือถ้าเราดูแล้วบางอย่างลูกค้าอาจจะซื้อทีเดียว5ชุดเงี้ยก็ใส่อย่างเงี้ยครับไล่ไปจนถึง15ชิ้นเลยนะครับ พอเป็นชิ้นที่4ลูกค้าต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ลูกค้าหยิบไป4ชิ้นต้องจ่ายเงินทั้งหมด135บาท ซื้อไป5ชิ้นต้องจ่าย170นะครับซื้อ6ชิ้นต้องจ่าย200บาทเนี่ยประมาณเนี้ยครับ วิธีการทำงานเนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวลองไปขายดูนะไปที่หน้าขายนะครับ แล้วก็สแกนขายสินค้าตัวนี้ครับ สมมุติ สแกนขาย 1 ครั้ง นะครับ ก็จะเป็นเงิน 35 บาทเห็นไหมครับ สแกนขาย 2 ชิ้นก็จะเป็น 70 บาท สแกนขาย 3 ชิ้นก็จะเป็น 100 บาทเห็นไหมครับ มันจะมาโชว์ตรงนี้เนาะ100 บาทนะครับ ก็จะเป็นการตัด POS ไปในตัวนะครับ แล้วก็สมมุตินะลูกค้าทำการรับชำระเงินนะครับ สมมุติรับชำระเงินเต็มจำนวน 100 บาทเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ 100 บาทเข้าไปแล้วก็กดบันทึกขาย อันนี้คือลูกค้าเงินสดเนาะ หรือนะครับ อีกวิธีหนึ่งเนาะ เวลาเราสแกนขายอย่างที่บอกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องสแกน 3 ครั้งนะบางทีเราแบบเขาหยิบมา 6 ชิ้นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ 6 แล้วก็เท่ากับได้นะครับ แล้วก็สแกนเข้าไปได้เลย นะครับปุ๊บ มันก็จะบันทึกว่าซื้อทั้งหมด 6 ชิ้นนะ ราคาชิ้นละ 35 นะครับ แต่ตัวนี้มันได้โปรไง พอ 6 ชิ้นปุ๊บ ราคาที่เขาต้องจ่ายคือ 200 ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้สมมุติลูกค้าจะซื้อเป็นเงินเชื่อ เราใส่ 0 บาท นะครับ แล้วก็กดปริ้นนะครับ เพื่อที่จะใส่ชื่อลูกค้านะครับ สมมุติคนนี้ชื่ออะไรดี เอกชัย นะครับ ก็ใส่ชื่อเอกชัยเข้าไป เลือกตรงนี้เป็น no VAT นะครับ แล้วก็กดปริ้น นะครับ ระบบก็จะวิ่งมาที่หน้านี้ นะครับ ตัวหน้า invoice เหมือนเดิมเนาะ อย่างที่บอกสำคัญก็คือชื่อลูกค้ากับเลขที่เอกสารนะครับ ที่ลูกค้าจะต้องถือมาชำระให้เราเนาะ แล้วก็ปริ้นให้ลูกค้าไปให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกขาย นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตัวระบบก็จะทำการบันทึกให้เนาะ ทีนี้ นะครับ สมมุติว่านะครับ ลูกค้ามีการมาชำระเงินเนาะ อีกทีนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปที่หน้าเนี่ยครับ หน้าของการรับชำระเงิน มันจะเป็นรูปมือนะครับ แล้วก็มีเงินหล่นใส่มืออย่างนี้นะครับ ก็มาเอกชัยนะครับ อีกวันหนึ่งเข้ามาจ่าย นี่จะเห็นว่ามันจะมีตรงนี้ขึ้นอยู่ ไม่ต้องตกใจนะครับ คำว่า no bill no record เนาะ แล้วก็ยอดค้างชำระจะเป็น0 บาทเห็นปะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำการบันทึกชื่อไง ตรงเนี้ยเราพอเรากดยิงขายเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเราก็กดรับชำระเงินเลย โดยที่ไม่ได้ไปใส่ไอ้หน้าที่ต้องปริ้นเอกสารเนาะ มันก็เลยจะไม่มีเลขที่บิลกับชื่อลูกค้าเพื่อประหยัดเลขที่บิลนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเลขที่บิลมันจะเยอะเกินไปเนาะ เสร็จแล้วนะครับ สมมุติบิลนี้แล้วกันนะครับ 2211478239 นะครับ เขาทำการรับชำระเงิน เรารับชำระเงินเข้ามา 100 บาท สมมติรับมา 100 บาทปุ๊บ แล้วเราก็กดบันทึก นะครับ พอเรากดบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ตัวระบบก็จะบอกว่าเอกชัยนะครับเขาซื้อไป 6 ชิ้น ยอดเงินทั้งหมดมัน 200 เนาะ แต่ว่าเขาชำระเงินมาเมื่อกี้ 100 บาท ทำให้ค้างชำระอยู่ 100 บาทนะครับ สมมุตินะครับ แล้วก็คนที่ชื่อวรพร วรพรก็มานะครับ 2211502440 enter เห็นไหมครับ แล้วก็ชำระเงินเต็มจำนวนเลย 50 บาท ถ้าชำระเงินจนครบเต็มจำนวนนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวให้แบบนี้นะครับ เพื่อบอกว่าตอนนี้วรพรชำระครบเต็มจำนวนเนาะ แล้วก็กดบันทึก นะครับ ทีนี้นะครับ พอชำระครบเต็มจำนวนแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ ยอดค้างจ่ายจะไม่มีเนาะ พอยอดค้างจ่ายค้างชำระไม่มีเนี่ย เขาจะตัดรายการนั้นออกเลยนะครับ รวมทั้งไอ้อันที่จ่ายเต็มจำนวนแต่แรกที่มันขึ้นว่า no data นะครับ มันก็จะตัดออกเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันถือว่าเป็นรายการที่ไม่มีการค้างชำระ มันก็ตัดทิ้งไปเลยเนาะ เหลือเฉพาะรายการที่ค้างชำระเท่านั้นนะครับ จะโชว์อยู่ที่หน้านี้นะ ซึ่งหากเราต้องการจะไปดูนะครับ ประวัติการชำระเงินก็สามารถกดที่หน้า report ได้นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับนะครับ มันมีคนชื่อหวานเนาะชำระมา 10 บาท คนชื่อเอกชัยชำระมา 100นะครับ แล้วก็แต่ก็ยังมีค้างอยู่อีก 100นะครับ คนชื่อวราพรนะครับชำระมา 50 บาท ไม่มีการค้างชำระแล้วอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ก็เนี่ยครับ3อย่างที่เพิ่มขึ้นมาเนาะหากมีอะไรต้องการจะเพิ่มเติมก็แจ้งพี่มาได้ครับ